ฉันจะมาเอาสร้อยคอเยติว้าย อ๋อ อะไรเนี่ย โอ้มันเลยก็เกย <laughs> พลังปากเหม็น สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant Zombie นะคะ Battle for Neighborville ค่ะ เอาล่ะ มาต่อจากอันเดิมเลย เดี๋ยวเราเข้าเกมแป๊บนึงนะ อันที่จริงแล้วเนี่ยลังเลระหว่างข้าวโพดกับไอตัว Peashooter มากเลยทุกคน Peashooter ชอบตรงที่มันมีระเบิดไง แต่ไอตัวนี้มันก็ยิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะ ว่าจะเล่นอะไรกันแน่ เฮ้ย แต่ตัวนี้เรามีเสื้อผ้านี่นา เราได้เสื้อผ้ามานี่นา เฮ้ยสวย เหมือนเอาโบมาพัน เอากระดาษห่อของขวัญมาห่อ ดูซิ Peashooter มีเสื้อผงเสื้อผ้าไหม ก็มีนะ ฉันก็มี แต่เสื้อผ้าไม่สวยเท่ากับข้าวโพดที่เรามีค่ะ งั้นเราก็กลับมาข้าวโพดเหมือนเดิม <laughs> อ่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะป่ะ เราไปทำภารกิจLaw Mover กันต่อค่ะ รอบนี้มาดูกันว่าจะต้องไปหาของอะไรอีก ไปเลยสู่เมือง Sundrop City วู้ฮู้ มาแล้วมาแล้ว รอบนี้นะจำไม่ได้แล้วว่าต้องไปคุยกับใคร ปัญหาคือเราต้องไปคุยกับใคร เดี๋ยวดูไฟล์คูสแวก for mover อ๋อ ต้องไปที่จุดที่มันมีสัญลักษณ์ตรงนี้ใช่ปะ แอรอน โอเค โอเค ไปงั้นก็ไปตามจุดที่เรามาเอาไว้ดีกว่า ภารกิจของเราหาคูสแวกคูสแวกวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ ฉันชื่อแอรอนนะคะ เป็น bounty hunter นักล่าหน่วยเครื่องบินใช่ไหมเนี่ย เพราะหัวมีเฮลิคอปเตอร์หมุนติ้ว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 เนี่ย <laughs> ข่าวที่ได้ยินมามันเป็นเรื่องจริง ฉันอะเกษียณแล้วตอนนี้กำลังโฟกัสสู่การทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ100%นะคะ นั่นก็คือการบินนั่นเอง ฉันต้องการใครก็ตามนะคะ ที่กล้าหาญและเที่ยงธรรมนะคะ มาแทนที่ฉันนะคะ ให้เป็น นักต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ เธอจะทำได้หรือเปล่า ฮะ ได้สิ อ่ะ เอากระดาษ My Town Center License Hunting License ไป คุณต้องมี อ่ะ หลักสุดแรกก็คือตามหานะคะ แล้วก็เก็บ 3รางวัลของ Town Center ให้หมดนะคะ ฉันจะให้รางวัลคุณเอง แต่ถ้าเกิดเธองงหรือไปต่อไม่ได้นะคะ ก็กลับมาหาฉันได้นะคะเผื่อติดขัดอะไร ไม่เกี่ยวอ่ะทุกคน อันนี้ก็คือได้ Town Center License มา ไม่เกี่ยวกับครูสแวักทุกคน อ่ะ งั้นฉันก็ ไปคุยกับคนต่อไปที่เกี่ยวกับครูสแวักแป๊บหนึ่ง ไปตามลูกศรตัวนี้นะคะ ไปตามเครื่องหมายตรงนี้ อ่ะไป ระหว่างทางก็จะมีซอมบี้เกิด The Major Sweetie send คุณมาเหรอหลังจากที่เยติ blink อ่ะ อันนี้ใช่ทุกคน โอเค อย่าจบเหมือนกับเพื่อนของฉันเลยนะ แสดงว่าเพื่อนของฉันเนี่ยไปตายแล้วใช่ไหมแสดงว่าเพื่อนของเขาไปตายแล้วใช่ไหม โอเค นี่นะคะ นี่คือ quest ที่เราจะได้คู blink นะคะสร้อยคอ โอเคปะรับค่ะ I treasure you ค่ะ อุ๊บ ฉันลืมแนะนำตัวเองไป ฉันชื่อ Tender Leaf และเพื่อนร่วมทีมของฉันได้หายตัวไป เราตามตัวเยติที่แถวๆนี้แล้ว แต่ว่ามันก็หายไปอย่างรวดเร็ว ฉันรออยู่ตรงนี้และนั่งฝึกหายใจ เพื่อที่ฉันจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวล แต่การฝึกฝนหายใจมันทำให้ฉันคิดถึงเพื่อนของฉัน เราอยากหายใจไปด้วยกันกับเพื่อนของฉัน ช่วยหยุดเยติที และปลดปล่อยเพื่อนของฉัน ถ้าคุณไปหาสร้อยคอของเยตินะคะ คือบริงนะคะ คุณช่วยปลดปล่อยเพื่อนของฉันด้วยได้ไหม ด่วนเลยด่วน อ๋อโอเค ก็คือเขาก็ขอร้องให้ช่วยเพื่อนเขาด้วยในขณะที่เราก็ไปหาสร้อยคอใช่ปะอ่ะก่อนอื่นเราต้องตามหาเพื่อนก่อน โอเค ได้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 เขา mark ไว้แล้วไงทุกคนมันมีหลายจุด อ่ะเอาจุดนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวนะ ฮะ อ่ะจัดการก่อน อ่ะจัดการก่อน ตุ้มโอเคแม่งต้องให้ใช้ ulti นะทุกคน ตายไหมตายนะ อ่ะค่ะ เรียบร้อยค่ะ เพื่อนเขานะคะ ถูกกับดักที่ทำให้เต้นตลอดเวลานะคะ โอเค ในที่สุดเธอก็เจอเพื่อนแล้วนะคะ แล้วก็ต้องจัดการไหนอะ control pad คือตรงไหน ไม่ใช่อันนี้หรอ แป๊บหนึ่งนะ อุ๊ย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  นี่ไงสร้อยคอสร้อยคอโคตรเท่ ฉันจะจิกสร้อยคอของเธอมา โอเค ยิงค่ะ ไล่ยิง วิ่งโคตรเร็วเลย จะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย ฮะ วิ่งเร็วไปไหน โอ้เหยียบหัว เหยียบหัว โอ้โอ้โอ้ไม่ หุยหุยมันดำดินหายไปแล้วอะ เกือบ work แล้วนะคะ อ่ะ เรา boogie trap นี่ไง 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 อันนี้ใช่ไหม โอเค กด F หยิบมา แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ เพื่อที่จะปลดปล่อยเพื่อนเขา เรียบร้อยค่ะ ได้ยัง อ๋อ แล้วก็ทำลายเหรอ อ๋อ แล้วก็ต้องทำลาย โอ้ย กระสุนหมด กระสุนหมด เรียบร้อยค่ะเธอช่วยฉัน เธอช่วยฉัน โอเค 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 โอ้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 โหโอ้กล่อง กล่อง ฉันจะมาเอาสร้อยคอเยติ ว้าย อ๋อ อะไรเนี่ย ตกหน้าผาตายเฉย เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน อายจัง ใครจะไปรู้เราว่ามันมีหน้าผาตรงนี้ โอเค เราก็จะไม่เดินไปตรงนั้น เพื่อนช่วยยิงหน่อยได้ไหมเพื่อน เพื่อนช่วยยิงหน่อยได้ไหม ตุ้มตุ้มตุ้มโอเค โคตรดี ulti โคตรดี เอ้ย จัดการด็อกเตอร์ คนนี้ก่อน คนนี้ต้องเป็นด็อกเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง ฮึบ เรียบร้อยค่ะ โอเค เธอทำได้แล้วนะคะ ยังเหลือเพื่อนอีก2คนนะคะ ที่เราจะต้องไปช่วยเหลือนะคะโอเคโอเค เพิ่งจัดการเยติได้ติดเดียวเอง เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอะยังไม่ได้ ได้ยินเสียงแล้วค่ะทุกคน ไปะมันเป็นเสียงที่เพื่อนเราถูกทำร้ายนะคะ เราต้องหาเครื่องนี้ด้วยนะคะ โอเค ตูม ตูม เพิ่งจะใช้อันติไป จะวิ่งไปไหนล่ะ วิ่งไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม เอ้าหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เจอของกล่องสมบัติ เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวค่อยมาเอา จัดการก่อน โอเค โอเค เหมือนมันรอเรา โอ้ โอ้ เจ็บนะ เจ็บ เดินเร็วจังวะ เดินไปก็เดินมา เดินไปก็เดินมา เจ็บปะล่ะ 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 อ้าวมันไปแล้วนะคะ แล้วมันก็ทิ้งเครื่องนี้เอาไว้ โอเค งั้นเราก็เก็บไป เก็บไปช่วยเพื่อนเรา มา คิดว่าไม่น่าง่ายนะคะ ขนาดบาลอนยังยากเลยทุกคน โอเค แล้วก็จัดการเครื่องนี้ค่ะ เรียบร้อย เธอทำได้แล้ว เธอช่วยฉันได้แล้ว โอเค ยังเหลืออีกตัวสุดท้ายที่เพื่อนฉันที่โดนถูกจับเอาไว้ โอเค โอเค อยู่ตรงไหนวะ ต้องดูสัญลักษณ์ในแมปก่อนแป๊บหนึ่งนะ อยู่ตรงไหนนะ นี่ไง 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 ตามฉันมา ตามฉันมา โอเค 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 ตามไป ตามไป อันนี้คืออะไรอ่ะ มาขุดตรงนี้เหรอ ใช่ปะกดขุด ทำไมต้องขุดอ่ะ ข้างในมีอะไร โอ๊ย หลอกกันนี่นะ โอ๊ย ขอโทษ บอกผิดเหรอ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ให้มาขุดเจอซอมบี้ทำไมนะฮะ อันนี้หรือเปล่า โอเค ไม่ต้องมีซอมบี้แน่ๆเลย อ้าว ได้รองเท้าเฉย เอา thank you โอเค เอารองเท้ามาทำอะไรอ่ะ โอเค ตามไป โอ้ ฉันหนัก วิ่งไปไม่ได้ เธอรอฉันก่อน โอ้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 อุ๊ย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 นก นก ความจริงไม่อยากทำลายนกนะ อยากทำลายแต่ซอมบี้ แต่นกมันมาทำลายเราก่อน โอเค เอารองเท้ามาใส่ตัวนี้นะคะ ใส่ให้ปู อ้าว มาอีกแล้วเหรอ คิดถึง ปู ไล่ยิงอะไรยิงอะไรขวางขวางขวาง ขวางจะอะไร โอเค เราก็ไล่ยิงตูดมันไปไล่ยิงตูดมันไป ไล่ยิงตูดไป ไล่ยิงตูดมันไป เฮ้ยเลือดก็จะหมดอยู่นะเดี๋ยวรออันติฉันก่อนรออันติฉันก่อน โอ้ใครยิง ใครยิง โอ้เดี๋ยว แป๊บนึง ใครยิงวะ เดี๋ยวหิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อนอ้อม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  อ้อมมาเอาสมบัติกันแป๊บนึง โอเคได้ทาโก้ อ่ะเลือดเต็มแล้วมา อ๋อนี่ไงเจอเพื่อนแล้วนะคะแต่ว่าเราต้องไปจัดการเยติก่อนแป๊บนึง โอเค ฮึบ แม่งวิ่งทัน มันเต้นอยู่ทุกคน <laughs> มันเต้นอยู่มันท้าทายเรามากเลย เรียบร้อยค่ะ อ่ะโอเคได้นี่แหละมาช่วยเพื่อน แต่ว่ามันยังไม่ตายนะ แต่มันยังไม่ตายนะ อ่ะช่วยนะคะเพราะว่าเขาถูกกับดักเต้นนะคะ โอ้ยน่าสงสารสงสัยเต้นจนเหนื่อยมาใส่เอามาใส่ตรงนี้ให้ แล้วก็ทำลายให้ค่ะ ปึ๊บเรียบร้อยจ้า โอ้ตาฉันมองเห็นแบบว่าภาพซ้อนเลยโอเคยังไม่จบนะคะเพราะว่าเราจะต้องเอาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเขาบอกให้ตามเหรอ ให้ตามเหรอ เราจะต้องไปเอาสร้อยคอนะอย่าลืมเด้อภารกิจของเราคือสร้อยคอ ไปไหนล่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลูกน้อยลูกน้อย โอเค ช่วยเรายิงด้วยนะ อะไรมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเหรอ อ่ะจัดการแล้ว โอ้มีแต่ ลูกเล็กเด็กแดง อ่ะไป หมดยังหมดยัง ข้างหน้าข้างหน้าค่ะ เป็นเยติน้อยค่ะเยติอิมเยติอิมโอเค ไปหาเพื่อนใช่ปะ โอเค โอเคกำลังจะไปหาเพื่อนหุย นี่ไงในที่สุดนะคะก็รวบรวมแล้ว3คนนี่ไงฉันพาเพื่อนมาแล้วนะแต่ว่าต้องไปช่วยฉันหาสร้อยคอให้เยติก่อน โอเคเพื่อนฉันกลับมาแล้วเธอได้บลิงหรือยังสร้อยคอบลิงหรือยังยังไม่ได้ไง เอา อึบฮึบรวมร่างรวมร่าง วู้ อุ๊ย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 รวมร่างตอกหัว อุ๊ ฮะ ซอมบี้งงทำอะไรวะ <laughs> ออกมาเป็นต้นไม้ยักษ์เฉยต้นโอ๊กยักษ์นะคะ ร้องเพลงให้ฟัง โอ้มันเลยก็เกย <laughs> พลังปากเหม็น โอ้ ไม่ โอ้เย่ ได้สร้อยคอแล้วง่ายฉันยังไม่ต้องทำอะไรเลยฉันกลัวมากเลยฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้เจอเพื่อนฉันอีกแล้วนะคะแต่ว่าคุณก็ช่วยฉันแล้วมันมีปาร์ตี้นะคะแล้วก็เขาเชิญเราไปด้วยนะคะอ๋อแต่เธอคงไม่ว่างเพราะว่าต้องไปจัดการเจ้าโอคูใช่ปะ โอเคฉันอยู่ที่นี่แหละฉันรออยู่ที่นี่แหละ คุณเป็นแรงบันดาลใจของฉันฉันจะปกป้องแถวๆนี้นะคะและแถวนี้จะเป็นที่ของฉันเองโอเคดีมาก Quest complete ค่ะเรียบร้อยจ้าในที่สุดเราก็ได้สร้อยคอของเยติมานะคะก็โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังเหลือชิ้นสุดท้ายนะคะก็คือหนวดของใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละ ดังนั้นนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาต่อในคลิปหน้าค่ะพอได้หนวดแล้วเราก็เอามาใส่ที่ Law Mover แล้วก็ไปจัดการโอคูกันค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะเจอกันใหม่พันหน้าค่ะบ๊ายบาย